สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็อยู่กับช่อง NONG BEER อีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะพาทุกคนไปฝึกรอดอนะคะ ทุกคนฝึกรอเอ่อฝึกภาคปกติที่มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสอง นะคะอำเภอวาริน แล้วก็แต่งตัวใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ใส่อุปกรณ์สนามเตรียมชุดให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมไปฝึกรอดอแล้วก็จะฝึกสองอาทิตย์นะคะ ทุกคนรวมๆก็ประมาณสิบวันนะคะแล้วก็แต่งตัวพร้อมไปออกรบกันเลยจ้า เราแต่งตัวเสร็จแล้วเราก็จะไปใส่รองเท้าต่อนะคะ ทุกคนรองเท้าคอมแบทของรอดอนะคะ นี่นะคะทุกคนแล้วก็ใส่รองเท้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมไปเราก็ไปกันเลยค่ะณตอนนี้เราก็ถึงศูนย์ฝึกมณฑลทหารบกแล้วนะคะ ทุกคนคนก็เริ่มมาเยอะแล้วนะคะ แล้วก็รอเวลาครูเรียกไปรวมพลนะคะ
นั่งก่อนนั่งอ่านั่งนั่ง นั่งก่อนนั่งก่อน นั่งก็โอยลุกก็โอย เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปกินยาแก้ปวด
วันแรกก็ไม่ได้ทำอะไรมากนะคะ ทุกคนอาจารย์ก็จะให้เข้ากลุ่มไลน์แล้วก็สั่งงานก่อนนะคะ เป็นวันแรกแล้วก็รวมแถวเช็คชื่อแค่นี้นะคะ แล้วก็เคารพธงชาติช่วงเช้าแล้วก็ตอนเย็นหลังเลิกนะคะ อาจจะไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดูเยอะนะคะ เพราะว่าครูไม่ให้เล่นโทรศัพท์ตอนฝึกนะคะ อาจจะมีฝึกบ้างเล็กน้อยแล้วก็รวมแถวแกไม่ให้เล่นโทรศัพท์นะคะฝากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ ทุกคนอยากให้ทุกคนกดไลค์เข้ามาเยอะๆนะคะ
หย่อนแสง
เกินแซงจริง
สิบนาทีเรา
เหนื่อยไหมคะเหนื่อยไหมคะ
มีเวลาสิบนาทีไปกินน้ำนะคะ ตอนนี้หมดไปแล้ว <laughs> ยังไม่ได้ถึงไหนเลย
จริงๆค่ะแค่เดินก็ห้านาทีแล้วไปแล้ว
สายเว้าค่ะวันนี้นะคะ
เราคือผู้ประสบภัย ได้กินได้กินข้าวเที่ยงไหม
โอ้ย เออเขาก็ไม่ได้กินมาอยู่นี่นั่นอยู่เฮือนมีแต่แม่ตื้อให้ตื้อให้มาอยู่นี่ไม่ได้กินข้าวซ้ำ
ข้าวเที่ยงก็ไม่ได้กินฝึกมาหาโมงแลงตายบาดนี้
อืม
เขาเขาเขากับเบิดว่าติ
อืม หิวข้าว
เย้ วันที่สองแล้วนะคะทุกคนแล้วก็กำลังเตรียมไปนะคะ ก็ขึ้นรถกันเลยค่ะ ไป let's go
วันที่สองของเรา โอ้ day สอง day สอง
เพลงเขาแห่งบ่สดใส
สู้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 
อันนี้ก็จะเป็นข้าวเช้าของเรานะคะ ก็ซื้อลูกชิ้นมาไม่กี่ไม้นะคะ เราก็ได้พักเที่ยงแล้วนะคะ ทุกคนก็คือไปซื้อหมูปิ้งมาสองไม้แล้วก็ข้าวเหนียวหนึ่งห่อนะคะ เพราะว่าที่โรงอาหารคนเต็มนะคะ ไม่มีที่นั่งก็เลยได้ซื้อมากินที่ข้างรถนะคะ นี่กินไปเลยหนึ่งไม้ อร่อยมากนะคะ ทุกคนหนูขออนุญาตไปกินก่อนนะคะ ทุกคน บ๊ายบายถึงวันที่สามแล้วนะคะ เราก็ได้ขนมปังข้าวโพดมากินเซเว่นนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้กินอยู่ดี มาถึงเราก็รวมพลที่ใต้ต้นไม้ใหญ่เลยนะคะ ก็คือโดนแดดตั้งแต่เช้ามาก นี่ค่ะทุกคนก็เป็นพักเที่ยงของอีกวันนะคะ แต่ว่าเราเปลี่ยนเมนูเป็นซื้อลูกชิ้นมากินแทนนะคะ แต่ว่าลูกชิ้นก็อร่อยมาก แล้วก็น้ำชามะนาวแก้วหนึ่งนะคะ
อ่า
หมาปิ้ง
หมูปิ้งอีกแล้วเหรอ
อืมมันมีหยัง
ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ แบบมื้อคือเมื่อวาน
ชามะนาวที่
ได้อยู่เด้แต่ว่าก็
หวาน
บ่เขาเจ้าบ่ได้ใส่บักนาวหรือเปล่า
ก็จะเอาบีบมะนาวใส่เหมือนตะกี้ตะกอน
แต่ว่าเขาเจ้าก็ถามอยู่เด้ว่าอันมันมันมันหวานอยู่บ่ คันคันอยากเพิ่มก็บีบใส่อีกได้
นี่ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็แอบถ่ายเพื่อนเข้าห้องน้ำนะคะ คือรอต่อคิวคือนานมาก ส่วนเราก็รอเพื่อนเข้าห้องน้ำวนไปจ้า
นั่งรอใคร โอ้ ดูสภาพเด้อ มึงผมแบบฟูมาก
นี่ค่ะทุกคนเพื่อนเดินมาแล้วนะคะ ก็คือแอบถ่ายเพื่อนเพื่อนกำลังเดินมา
ไฟนี้ไฟนี้
นี่คือ นี่แอบถ่ายเหมือนกันค่ะทุกคน
อะไรคะอะไรคะ
มาถึงช่วงบ่ายแล้วนะคะทุกคนแล้วก็ไปเรียนนะคะ ก็คือจะมีภาคปฏิบัติและก็ทฤษฎีด้วยนะคะ พอตกตอนเย็นของวันนี้นะคะ หนูก็ไปหาซื้อถุงน่องเพราะว่าจะได้ใส่ชุดอ่อนนะคะ เพราะว่ามันไม่มีถุงน่องใส่ อาจารย์แกให้ใส่ถุงน่องกับชุดอ่อนนะคะ ไม่รู้จะได้ใส่ไปทำไมนะคะ เป็นวันฝึก ก็รอดูพรุ่งนี้กันเลยค่ะ ไปกัน มาถึงวันที่สี่แล้วนะคะ ทุกคนก็คือใส่ชุดอ่อนมาทำไม งงมาก ใส่ชุดอ่อนมาแบกเก้าอี้แถมได้วิ่งอีกนะคะ ทุกคนดูสภาพนะคะ ทุกคนคือเหนื่อยตั้งแต่เช้าเลยค่ะ ไม่คิดไม่ฝันนะคะ ว่าใส่ชุดนี้แล้วจะได้มาแบกเก้าอี้นะคะ ช่วงบ่ายแล้วก็ได้เรียนอีกแล้วนะคะ ทุกคนแต่ว่าตอนนี้คือหนูเรียนเสร็จแล้ว แล้วก็เอาตำราแล้วก็สมุดบันทึกมาเก็บที่ใต้เบาะรถนะคะ เสร็จแล้วแล้วก็จะไปฝึกกันต่อนะคะ ทุกคน
จะกลับบ้านกันแล้วพรุ่งนี้ไปกันต่อ
พรุ่งนี้ไปกันต่อ
เราก็มาถึงวันที่ห้าแล้วนะคะ ทุกคนครูฝึกก็ให้เราขึ้นรถสิบล้อไปกรมทหารปืนใหญ่ที่หกนะคะ ก็จะไปดูการแสดงปืนใหญ่นะคะ
กรรมนะครับนวัตกรรมแล้วก็โปรแกรม simulator ในการปรับปืนนะครับ แล้วก็กลุ่มที่สอง กลุ่มที่สองก็จะเป็น ในส่วน
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆทหารปืนใหญ่เลยครับ อันนี้จะเป็นการตั้งปืนนะครับตั้งปืน ใช่ครับพี่ปื้มครับเป็นการตั้งปืนให้ตรงทิศนะครับแล้วก็เตรียมที่จะ ปฏิบัติภารกิจนะครับพร้อมก็ใส่หลักการยิงนะครับตามที่ได้รับการร้องขอมา แล้วพี่ปื้มเคยเล่าให้ฟังนะครับว่าเจ้าหน้าที่นะครับประจำทีมมือปืนเนี่ยประกอบไปด้วยกี่นายครับพี่ปื้มครับ
มีทั้งหมดสิบนายด้วยกันนะครับก็จะมีผู้บังคับหมู่ปืนหนึ่งนายนะครับพลเรือนหนึ่งนายพลประจำทีมเจ็ดนายและก็พลขับรถหนึ่งนายครับ
รวมเป็นทั้งสิ้นสิบนายนะครับแต่ละนายก็ อ่าแล้วพี่ตุ้มครับแล้วก็เมื่อสักครู่นี้พลเรือนหนึ่งหน้าที่ของพลเรือนพลเรือนกำลังทำอะไรอยู่ครับพี่ตุ้มครับ
ตอนนี้กำลัง เรียกได้ว่า ให้ให้ทางยึดแก่ปืนนะ
อ่าให้ทางยึดแก่ปืนนะครับ แม่ นะครับเพื่อความแม่นยำต้องมีการตั้งหลักฐานก่อน
นี่ถ้ายิง
บรรจุไปแล้วนะครับบรรจุเข้าไปแล้วท้ายรังเพลิงไม่ปลอดภัยแล้ว
ยิงจะดังมากนะครับเสียงจะดังมาก
ยิงไปแล้ว ยิงไปแล้วแล้วแล้ว นี่โดนเป้าหมายเยี่ยมจริงเลยฮะ แน่นอนนะเยี่ยมจริงเลยขอยกมือด้วย
เออได้แล้วได้แล้ว หนึ่งสอง
แล้วก็ถึงวันที่หกแล้วนะคะทุกคนคือเป็นวันจันทร์ของอาทิตย์ถัดมานะคะ เป็นวันที่หกแล้วก็ได้ใส่ชุดอ่อนมาอีกเช่นเคยนะคะ มาดูกันเลยค่ะว่าวันนี้เราจะได้ทำอะไรกันบ้าง อันดับแรกช่วงเช้าเราก็ได้มาเรียนนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางกลับบ้านนะคะ ทุกคนอาจจะไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดูเยอะนะคะ เพราะว่าเหนื่อยมากๆนะคะ แล้วก็เดินทางกลับบ้านกันเลยค่ะกันเลย เราก็ถึงบ้านแล้วนะคะทุกคนคือตอนนี้ก็เพิ่งถึงคือร้อนมาก เป็นอะไรที่เหนื่อยสุดๆนะคะ ทุกคนแต่ก็สู้ต่อไปค่ะ ไปดูวันที่เจ็ดกันเลยไป let's go ช่วงเช้าของวันที่เจ็ดนะคะ เราก็รวมเช็คยอดเสร็จเรียบร้อย แล้วก็มาให้พัก สิบห้า นาทีนะคะ ก็มาซื้อน้ำชาไต้หวันใส่ไข่มุกนะคะ ของโปรดเลยนั่งกินนะคะ เกือบหมดเวลาเกือบวิ่งไปไม่ทันเลยค่ะ ตอนนั้นคือ
เข้ารวม
เข้าเรียนนะคะ ตอนเราเข้าห้องเรียนก็คือแบบง่วงมาก แล้วก็แบบนั่งอยู่หน้าด้วยนะคะ คือหลับไม่ได้ เราต้องแบบยืดยืดตัวขึ้นตลอดเวลาเลยนะคะ ช่วงประมาณบ่ายสองถึงบ่ายสามนะคะ เราก็ได้ไปขนใบไม้แห้งก้านใบตาลนะคะ คือแบบใหญ่มาก
แล้ว
ก็ใบมะพร้าวก้านมะพร้าวนะคะ ทุกคนไปทิ้งที่หลังศูนย์ฝึกนะคะ
เรา ไปทำอะไรมา
ไปแบกใบตาลไปขนใบตาลมานะคะ ก็คือวันนี้ครูฝึกใช้แรงงานเด็กน้อยนะคะ เราก็อืม
ร้อนมาก เออ
เราก็เด็กปีสี่ไม่มีแรงเลย อ่อนแอมากเลย
ก็ จบไปแล้วนะคะทุกคนสำหรับ ฝึกรอดอ ปกติมันสิบวันนะคะ แต่ว่า ครูฝึกทหารเขาเปลี่ยนใหม่ อีกสามวันจะไปในวันที่ห้า วันที่ห้าเดือนหน้าก็เป็นวันพ่อนะคะ แล้วก็วันที่ อืม อะไรนะ สิบ สิบสองกับสิบห้า วันที่จะไปอีกนะคะ ก็วันที่ห้าวันพ่อใช่ไหม วันที่แปด แปดธันวา แล้วก็ วันสิบห้ามกรานะคะ เพราะว่าเป็นวันกองทัพไทยนะคะ ก็ได้ไปอีก ใส่ชุดอ่อนไปนะคะ สามวันนี้ แล้วก็วันพุธพฤหัสศุกร์อาทิตย์นี้ก็ อืม หยุด แต่ว่าหนูเปิดเทอมวิไลแล้ว <laughs> ไม่ได้หยุดกับเพื่อนเลย คืองานเยอะมากนะคะทุกคน คือแบบฝึกก็เหนื่อยแล้ว เขียนจดงานคือเยอะมาก หนึ่งเล่มก็ประมาณแบบ ยี่สิบหกหน้า แต่ว่านับดูมันก็มียี่สิบสี่นะคะ เพราะว่ามันรวมหน้าปกด้วย แต่ก็ วันนี้ก็ฝึกมาคือแบบดูสภาพ วันนี้แบบเป็นวันที่เหนื่อยมาก ทำอะไรไม่รู้เยอะแยะมากมาย อาจจะแบบ ไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดูเยอะนะคะ เพราะว่า ก็ยุ่งนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วนะคะ ก็อยากให้ทุกคนกดไลค์มาเยอะนะคะ กด กดแชร์ กด subscribe แล้วก็ กด กระดิ่งด้วยนะคะทุกคน ไปเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้น่าจะลงวันเสาร์ไม่งั้นก็วันอาทิตย์นะคะ เพราะว่า ถ่ายมา จะสองอาทิตย์แล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย